ชุดที่7คุณฝันยืนคุณนกสร้อยฟ้า
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาร่วมพิธีฉลองพระพุทธรูปประจำวันกันต่อนะ
ชุดที่ 8 คุณเต็กคุณกุหลาบศรีสวัสดิ์
จะเป็นตอนที่จะ
ชุดที่ 9 คุณศักดิ์พงศ์คุณอาลีสงวนวัฒนะชุดที่10คุณหมงพร้อมด้วยคุณเป็นชุดที่10นะครับ
ถวายปัจจัยนะครับ
เมื่อครบแล้วนะครับยกของประเคนพระคุณเจ้านะครับยกของประเคนพระคุณเจ้า เอาทีละอย่างนะครับเอาทีละอย่าง ยกทีละอย่างประเคนพระคุณเจ้านะครับ พี่น้องเราก็สาธุครับสาธุร่วมกับคณะเจ้าภาพนะครับ
ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ถวาย พระไตรบังสุกุลนะครับ
ครับเดี๋ยวรอพร้อมๆกันครับรอพร้อมๆกันแต่ช่างภาพจะได้บันทึกภาพ
ก็มี สจดำรัสกำนันไกรสอน
นะครับเอาไว้
คุณอุไรวันมหาเทียนกำนันเราดูหนังสือสรวิทย์แก้วคันประธานปตปลัดอำนาจ คุณยานภัสปัญญานะครับแล้วก็ ท้ายสุดทางด้านริมนู้นก็จะเป็นลุงพันธ์รามาศ
ด้านนี้อีกสองท่านนะครับถวาย พระมหาเถระตรงด้านนี้สอง
สังขาราอุปาภวยธรรมิโน
ก็นายกชมวยนะครับ
อุป
ถวาย
ปิตวานิรุชันติเตสังอุป
ครับต่อไปก็จะเป็นการ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ถวาย อาคาร พระพุทธรูปประจำวันนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียกว่าอาคาร ทิพวรร
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นุสรณ์ ก็หลวงพ่อวัดไผ่นิน
ข้าพระเจ้าทั้งหลายน้อมถวายผ้าป่าบังสุกุล
นะครับ วัดชัยเครื่อง
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้สงฆ์ พัด ผ้าป่าบางปิยชนทั้งหลาย มีมารดาตลอดกาลนาน ตั้งใจกรวดน้ำแล้วก็รับพรจากพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีสืบต่อไปครับ
ผู้เอราวัณ มีนาพระป่านะครับ
วาริมหาปุราภาริปุเรติสาครัง
สุจินังปุระตสังฆาเหตุยตโย ก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ
เอวะเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิเมวะสัพเพปุเรตุสังกปา มริโชติเรโตยะ สุขิตาโหหิสหัสสะเอหิยตาสเนอโร ตินา ทานโตติ การทุสาปะ วะปาสะปะวะตุ ปมังคลัง
แล้วก็วัดไผ่เงินนะครับ
ขันตุสาปะ
พรมน้ำมนต์
เมื่อตาสะปะสังฆา นุ ภาวัน
อนุโมทามิ ท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดเกาะแก้ว เปรุวันพร้อมด้วยทายกทายิกามณศักดิ์ทั้ง10 รูป พุทธังภควันตังอภิวาเท
นี่จะกราบลาพระแล้วนะครับ
มิ สังฆังนะมา
อาหารวันนี้นะครับคล้ายๆจะสายบัวปลดนะแต่ไม่ใช่นะครับ ไหลบัว อยู่ใต้ดินนะ ตรงนี้คือเจ้าภาพนะครับที่จะมาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ ครับคณะเจ้าภาพนะเตรียมอาหารไว้สำหรับ ถวายภัตตาหารเพล ก็นี่ส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าจุดที่ถวายภัตตาหารและเป็นโรงทานนั้นมีหลายจุดนะครับ ขอยุติตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ